มาลูกหมูลูก
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มนะครับผมกลับมาอยู่ที่บ้านดอนบกนะครับบ้านดอนบกนะครับตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมมื้อนี้ก็พามาเบิงงัวแม่โบดนะครับ แม่โบดเข้มนะครับ กระดูกใหญ่ลำโตยาวดีนะครับหนาปึกเลยครับผมเดี๋ยวให้เขายืนอยู่ซื้อก่อนนะครับ เขาหนอยากกินยากับหมูนะครับ นี่ครับเบิ้งใบหูครับ ใบหู
หูดำ
หน้าตาสวยครับพี่น้องกัดมาหน้ามา
เขาบังสีน้ำ
นี่ครับ นี่ครับลำโตดีมากครับผมลำโตหนานะครับหนาตันลึกนะครับ มีความลึกของลำโตแล้วก็มีความยาวนะครับ ผมตำแหน่งตะนอกถือว่าใส่ได้นะครับพี่น้องตำแหน่งตะนอกเลยครับ แล้วก็เบิ้งชีสนะครับ ชีสกระชับดีครับผมชีสกระชับดีนะครับ พวงนมหัวนมสวยนะครับ หัวนมใบใหญ่นะครับ ผม หัวนมสวยดีครับผม
ไม่เคยกิน
นี่ครับ อันนี้มีลูกแค่ตัวบ้านแล้วครับผม
ตัวเดียวลูก
ตัวหนึง
หัวได้ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวลูก
ได้ตัวเดียวอยู่นี่ฮึเพิ่นมันได้ตัวเดียวมาแต่ใดดอก
ได้มานี่แหละเพิ่นเอาลูกไปเป็นพ่อทัพเลย
ได้ตัวเดียวมาแต่ ใดแล้วกับพี่น้องเพิ่นนั่น
อ๋อ
การ
อ๋อ
ที่เราเลี้ยง
เอาลูกง้อน้องซ้ายนะ
ครับ
เราซื้อรั้วน้องซ้ายมา
โอ้ หัวเขายาวไว้ซื่อๆเนาะ
เพิ่นเอาตัวผู้ไว้ เพิ่นเอาตัวผู้ไว้
เออเขายาวไว้ซื้อ
ครับ หัวเพิ่งได้ลูกนึงนะครับ
หัว
ตอนนี้ก็ผสมไปเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็ผสมไปแล้วครับเดี๋ยวให้เบิ้งพ่อที่เขาผสมนะครับ ว่าเป็นตัวใดนี่ครับพี่น้องแดงใบเล่ครับ เห็นไหมครับ แดงใบเล่นะครับเนี่ยครับ แดงใบเล่ SC 050นะครับ นี่เดี๋ยวให้เบิ้งวันที่ผสมครับผม
วันที่1 มีนา
31
ผู้ใดเขียน32มีนาวะหม
หมอตุ้ม
อใด
หมอตุ้ม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย FC ครับ เบิ่งวันที่ผสมงัวผสมครั้งที่หนึ่งวันที่ผสม32มีนาคมวสันว่า
ผสมผิด
เขียนผิดแล้วพูดเราผู้เฒ่านะ
โอ้ยหมอเอ้ยหมอเอ้ยไม่อยากจะบอกเลยว่าหมออยู่ไสนะพี่น้องเนาะอายเขา
หมอ ไล่งัว
แดงนะครับนี่น้องนี่ผสมครับผสมวันที่31เนาะน่าเนาะ
ครับ 31
จ้า
ผสมวันที่31นะครับหมอนี่ต้องเป็นหมอปศุสัตว์แน่นอนครับพี่น้องถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ หมอปศุสัตว์แน่นอนครับผมนะครับ
เขาตาบดีแล้วเขียนเพื่อน
<laughs> ผมก็อ่านตอนแรกผมก็ตกใจนะ32มีนาว่าสัตว์พี่น้องเอ้ย
มันมี 32ที่บอกว่าสิ
มันเพิ่นบอกว่าเจ้าของบอกว่าผสม31มีนาคมนะครับผมนี่ครับ31มีนาคมนะครับ แดงใบเล่นะครับ มีหลอดน้ำเชื้อให้เรียบร้อยนะครับนะครับ SC bar 050นะครับนี่ครับได้ให้เบื้องตรงว่ากันต่อครับบัดนี้ครับนี่ลักษณะลำโตดีครับพี่น้อง ใหญ่ ลำตัวใหญ่แล้วก็ลำตัวยาวนะครับผม นี่ครับ ลูกตัวที่สองอยู่ในท้องนะครับผม ผู้ใดที่อยากได้เอาไปเป็นแม่พันธุ์ก็เอาไปรุ่นเอานะครับว่าผสมติดบัติดนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลังครับ นี่ครับแผ่นหลัง เดี๋ยวให้เบิ้งบันท้ายกันนะพี่น้อง อันนี้ลำตัวเขาฟังนี้นะครับว่าเขาตื่นผมนะครับ
หน้าก็ว่าแต่เห็นเวลาเวียน
มาแต่เห็นเสีย
ไล่นะไล่
แต่ไล่
นี่ครับบันท้ายเขาครับ
เออ อยู่ซื่อๆให้เขารอไป
บันท้ายเขานี่ผู้หางเขานะพี่น้อง ทิ้งผู้หางออกมาลูกนะ
ลูกพี่ ลูกนั่นนี่
โอ
ครับ
ลูกนั่น้นี่
ยว่าเออลูกไอ้อัน
แผ่นหลังครับพี่น้อง
ที่ เนี่ยเราก็คือ
ลูกพี่บ้านน้านี่
นี่ครับ
โอ้แห้ง
ชีดสวยพี่น้อง หัวลักษณะนี้ให้ลูกดีนะครับหัวลักษณะนี้ให้ลูกดี มันบ่ได้เชิงออกสีขาวนะพี่น้องมันออกสีแดงแดงเหลืองนะพี่น้องแล้วก็มีโบสนะครับก็เอิ้นว่าหัวโบสกันครับพี่น้อง หัวโบสเข้มนะครับ
เป็นตาไปเป็นแม่พันธุ์อยู่
นะครับ นะครับหนังหนานะครับ หนังหนาหนังย่านดีพี่น้อง คอเท้าคอยังก็ดีนะพี่น้อง เห็นไหมครับ
อือหือ
ผสมแดงใบเล่ไว้นะครับผสมแดงใบเล่ไว้ ผสมวันที่31มีนาคม2564นะครับถ้าผู้ใดสนใจว่าตัวนี้นะครับก็โทรหาเจ้าของเพิ่นได้เลยครับ นะขอเบอร์โทรนะครับ2
อีหยัง เออ
จ้องยัง
บ้านพ่อวะ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้น่าจำเบอร์โทรได้ปะ
เบอร์โทรไหนเบอร์โทร
ครับ เบอร์โท รที่ติดต่องัวตัวนี้ได้ของไผก็เอามาเลย
เออของหน้าละของแม่ละ080
ของหน้า ครับ 080
331
331
3945
3945นะครับผมตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
เออ แม่ว่าที่ห้องยัก180,000เนาะ
ฮะ เปิดราคาไปเท่าไหร่ก็
180,000
เปิดราคาไป180,000
เออ
ครับ นี่ครับพี่น้องครับ
เอา
ราคา เท่าไหร่ก็คิดว่า
นี่ครับ
เอา
ถ้าใครสนใจก็โทร ต่อรองกับเพื่อนได้เลยนะครับเนาะ กินยาดีครับ
กินยากินเยอะ
ครับผม
ไปเขาเห็นกินยาน้ำรดลูกมัน
เปิดตัวเดียวปะครับนี่
ฮะ
เปิดตัวเดียวปะ
เปิดตัวเดียวเด้อ
นี่แต่ได้เปิดอีกลูกค้าหน่อยนั่นดิ
เขานั่นสิเปิดอยู่บ่
เปิดรถเปิดเท่าไหร่มา แล้วเนาะอ่ะเปิดเท่าไหร่แล้วเนาะคิดราคามาเนาะ กระเทือนไทย
โอ้ย
นี่ครับตัวขาวนี่ก็งามดีพี่น้อง
ควายมันลูกคล้ายๆลูกมันแม่นบ่บ้านไหนบ้าน
หน้าดีครับ
อ้าวไปเรื่องของกู
ไอ้ ไปลงไปเอาไป เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เอาจักไอ้40ไป
40,000
เออ
เปิดตัวนี้เพิ่นเปิดราคาไป40,000นะครับพี่น้อง
ซื้อดีนะอย่าทักกันเล่นไป
นางนาดีครับ
45ไปนะ
นะ
เสียเขาต่อไอ้สี่
อ๋อเปิดได้45เพื่อเขาต่อ
เออเสียเขาต่อ
ตัวขาวดีเพิ่นเปิดได้45,000นะครับเพื่อเพิ่นต่อว่าสันครับพี่น้อง ไอ้ตัวใหญ่นั่นเท่าไหร่ก็ตัวใหญ่
180,000
180,000
โอเค
ตัวนี้
เปิดไว้
180,000ผสมตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้45,000 45,000ก็180,000นะพี่น้อง
เออ
ตัว180,000ทองใบแดงใบเรียไว้ ตัวนี้45,000นะครับว่าได้จักเดือนแล้วครับนี่จักปีละปีหนึ่งบ่
ปีหนึ่งเดือน
ปีหนึ่งปีกับอีก1 เดือนนะครับ ตัวนี้ครับตัวขาวเนี่ยเพิ่นเปิดไว้45,000นะพี่น้อง1 ปีกับอีก1 เดือนนะครับนี่บรรทายเขา ครับ
งามอยู่เด้
งามเด้
มันนาดีอยู่เสียดายประเทศเขาอีแดงนี่เด้
พี่แดงนี่ดีเอาบ่
เดี๋ยวแต่เขาเยอะ เท่าไหร่
เปิดรถ
เปิดไว้เท่าไหร่
แล้วกระเทินผมไทย
เปิดไว้อัน
<laughs>
เอา
แสนเบิดบ่ โอ้
160,000ไป
มันถึงโอ้มันถึงดอก
เอาพอเถอะเขาก็เปิดไว้ซื้อๆ
เปิดได้เท่าไหร่ก็
แปด
160,000
160,000
แปดหมื่น 80,000
เออ บ่
โอ้
เอา 160,000ไปเลย
มันลูกเด้มันลูกเด้
มันลูก4 เดือนเด้ลูก
ท่องตัวไหนไว้เดี๋ยว160,000นี่
แต่ตัวนั้นก็ต้องเปิด
ไปเอาอันนั้นมา
เดี๋ยว
อ๋อ
ไปเอาแฟนมันมา
ผสมเทียมไว้อยู่แม่นบ่
เออได้4 เดือนแล้วอันนั้นของแท้
ผสมได้ มันไม่ลูกกันเด้
อันนี้4 เดือนครับผมได้4 เดือนละทองได้4 เดือนละ เปิดไว้160,000มาสั่นครับผมกินยาดีครับ ก็ให้พี่น้องเมืองเอานะครับผมบ่บรรยายนะครับผม ว่านมลงเหรอตัวนี้ นมลงแล้วครับผมนมลงละ เอ้ให้จิวะ
บ่ให้หรอกขึ้น ตัวนั้นก็ติดแล้ว
จักบาทตัวนี้ น่าเปิดด้วยตัวนี้
เจ็บหาเปิดไว้เท่าไหร่50,000
50,000
50,000
อันนั้นท้อง4 เดือนเออไล่เบิดเลยลูก
อ๋ออันนี้50,000นะครับผม
ตัวนั้นก็50,000ด้วยกัน
เออ
อันนี้ 50,000ทอง4
นั่นท้อง4 เดือน
เดือนทองก็ตัวเดียว
เอาอันนั้นไม่
ทับแท้ดิ
ครับ
รอเบิ่ง
อันนี้หมูเดี๋ยวมีลูกมี
เอาตัวนี้ไว้ตัว180,000จะไว้หลอดวังหลอดหาย เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ครับตัวนี้ทองก็อันนี้ครับ160,000กว่าเซนครับ ทองครับ
อันนี้แม่นบ่ล่ะ
สติงเล่201ครับผมทองครับสติงเล่201นะครับพอพันตัวนี้ผมเห็นเนื้อตัวดีมากครับผมพอพันสติงเล่ตัวนี้ครับ ตะหนอกใหญ่หนังหนา แล้วก็มีความเนื้อกับลำตัวดีมากครับผม นี่สติงเล่เนื้อหนังหนามากครับผม
อืม
ผสมมันตีตัวแดงมันนี่
เอานี่นะตัวนึง
20 มีนา
เออ
มันจะออกแล้วตัวสนะ
63
แม่นบ่วะ
ธันวาตัวไหนน่ะ
เอ้ยบ่แม่นบ่แม่น
20 ธันวา
20 ธันวาคม 63
63 4 เดือน 5 เดือนนี่4 เดือน
อ๋อ 20 ธันวาคม 63นะครับ 4 เดือน 5 เดือนนี้นะครับ ตัวนี้
เออ
เปิดไว้160,000ว่าท่านครับผม
เออ
อันนี้เปิดไว้50,000 50,000ตัวใด
เออ
เอาหลอด50,000เนาะ เอออันนี้เปิด50,000ครับ50,000ทองครับ ปีเตอร์ SG 127นะครับ โอ้ปีเตอร์นี่ เรื่องลักษณะเม็ดสีนี่ดีมากครับผมปีเตอร์ ปีเตอร์เคยเห็นตัวแท้อยู่นะครับ
เลี้ยงลูกดี
เม็ดสีเข้มมากๆครับผม เป็นงัวโบดนะครับ เม็ดสีแดงเข้มโบดเข้มนะครับให้ลูกแดงเนี่ยนะครับ ปีเตอร์เนี่ยครับผม
มันติดแล้วนะบอก
นี่ หลอดความครับ
แล้ว
ผสมวันที่
ให้ลูกดี
ผสมวันที่เท่าไหร่วะ
เด้ลูกมันไหน
ลูกสามข้าท้อง นี่ลูก
ผสมวันที่30 ธันวาครับ ผสมวันที่30 ธันวาคม 2563นะครับผม นี่ครับ ตัวนี้นะครับนี่ลูกเขา ลูก อันนี้ลูกพ่อใดนี่ตัวขาวนี่
ลูกคอมัน
พ่อทับแท้ดิ
อันมีใบอยู่แต่ใบอยู่ใส่บ้าน
อ๋อผสมเทียมเออเก็บไว้รถว่าเป็นหยังดอก
สมเทียมผสมเทียมใบ
อ๋ออันนี้มีเป็นพ่อผสมเทียมนะครับพ่อผสมเทียมแล้วผู้ใดสนใจก็ยังโทรถามเพิ่นนะครับว่าพ่อตัวใดแต่ตัวขาวนี่เป็นลูกตัวนี้นะครับ เพิ่นเปิดไว้
เออ
ตั้งแต่50,000
50,000ลูก
50,000ทองกับ SG ปีเตอร์นะครับทองกับปีเตอร์
เออ
แล้วตัวนี้เพิ่นเปิดราคาไว้เท่าไหร่ก็
อัน160,000
160,000ทองกับสติงเลส201นะครับ ของกัมปูฟาร์มนะครับผม
ไล่ก็สุดตัวเลย
ส่วนตั
ไล่ไว้รถ
วนี้นะครับ180,000ทองครับ SC บาร์
เออ
050 แดงใบเล่นะครับ
ผสม
ผสมไปละ ล้อรุ่นว่าพันรอบบ่พันนะครับผม ส่วนตัวนี้เปิดได้ใส่ก็45,000เป็นลูกผสมเทียมเพื่อนนะครับ
45,000
แต่ใบต้องไปหาใบก่อน บ่รู้ว่าใบอยู่ไสนะครับ แต่เป็นลูกผสมเทียมนะครับ เป็นลูกของแม่ขาวนั่นนะครับผม
ใบมันหนัดเดี๋ยวแม่หาก็
แก่งามดีเนาะ
โอเคนะครับผมวันนี้ช่อง JGK จากกว่าฟาร์มขอเบอร์กันไม่ต้องหาดอกหน้ามานี่หน้ามานี่แล้ว
เอาเบอร์โทรศัพท์
เอาเบอร์โทรมานี่แล้ว
เบอร์โทรน่ะ
นี่นี่นี่ยินยี่คู่มานี่แล้ว
080
ยินคู่มาเออ อ่ะครับผม
อย่าไปยืนใกล้ขามันหลาย
เดี๋ยวจะเบอร์โทรครับผม
มันบ่ยานผู้หญิงได้งอตัว
080
080
331
331
3945 ค่ะ
3945นะครับ อยู่
ค่ะ
บ้านดอนโบก
บ้านดอนบก
ตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม ถ้าผู้ใดสนใจว่า
ค่ะ ค่ะบ่ผิดหวังหรอกค่ะ
คอกนี้ก็สามารถติดต่อได้ครับผม สามารถคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับผมวันนี้ช่อง JGK จากความฟ้าขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเป็น